สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเซลล์อิ๋วนะคะ ฟาร์มไซโลแทรกเตอร์ค่ะ วันนี้ก็พามาดูรถ TT 2.50 นะคะ ตัวนี้ 50 แรงม้านะคะ 4 สูบนะคะ รุ่นนี้เสียงนิ่มมากค่ะ เหมาะสำหรับงานนานะคะ งานไร่ก็ได้นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 742,000 บาทนะคะ และโปรโมชั่นวันนี้ก็คือแถมฟรีอุปกรณ์ต่อพ่วง 3 ชิ้นนะคะ มีมีดดันดิน ผานพรวนโรตารี่ หรือว่าลูกค้าสามารถจะเลือกเป็นผานบุกเบิกก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยค่ะ แล้วก็ยังแถมบัตรน้ำมันมูลค่า 20,000 บาทด้วยนะคะ บัตรน้ำมันมูลค่า 20,000 บาท ถ้าลูกค้าไม่รับก็เอาเป็นส่วนลดได้นะคะ แล้วก็ยังมีส่วนลดพิเศษจากทางร้านให้ด้วยนะคะ ทั้งลดทั้งแถมนะคะ และยังแถมรายการอื่นอีกหลายรายการเลยค่ะ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0659962941 เซลล์อิ๋วนะคะ ยินดีรับใช้ค่ะ สวัสดีค่ะ